พี่คะ พอดีฉันมาส่งอาหารแถวเนี้ยค่ะเข้าไปก่อนไหมคะ
ไม่ต้อง
พี่คะ เปิดให้หนูเข้าไปหน่อยค่ะ
น้องเปิดให้ไม่ได้หรอกเขาไม่ให้คนนอกเข้าน้องโทรหาเขาลงมาเอาดีกว่า
อ๋อค่ะพี่
น้อง จอดตรงนี้ไม่ได้นะมันเกะกะทางเข้าออกเขาไปจอดที่อื่นไป
แต่ข้างนอกมันไม่มีร่มเลยนะคะพี่แดดร้อนมากเลยอ่ะ
เอ๊ะ พูดไม่รู้เรื่องหรือไงอ่ะเขาบอกไม่ให้คนนอกเข้า กลัวเชื้อมาแพร่ไปจอดรถไป
ค่ะพี่ขอโทษค่ะ
สวัสดีครับคุณถิง มีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ
วันนี้เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีครับ
น้องทำไมไม่เข้าไปรอข้างในล่ะข้างนอกอะแดดร้อน
พอดีพี่รปภเขาบอกว่าไม่ให้คนนอกเข้าอะค่ะ
เข้ามาได้เข้าไปเข้าไปข้างใน
ขอบคุณนะคะคุณ
ไม่เป็นไร พี่ทำไมไม่ให้น้องเขาเข้าไปข้างในล่ะ ข้างนอกอากาศร้อนขนาดนี้
ผมเห็นว่าน้องเขาเป็นคนส่งอาหารกลัวว่าจะเอาเชื้อโรคมาแพร่ยิ่งตอนนี้โควิดระบาดอยู่ด้วยครับ
ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งน้องเขาทำงานด้านบริการก็คงมีวิธีป้องกันที่ดีแหละ นายก็ทำงานด้านบริการเหมือนกัน นายก็น่าจะเห็นใจเขามากกว่านะพี่
ครับ ผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครับ น้องพี่ต้องขอโทษน้องด้วยนะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะพี่